สวัสดีแฟนบอลทีเด็ดเจ็ดคู่กันอีกครั้งนะครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลของเราที่คัดกำนันเน้นเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคม บรรยากาศก็กลับมาคึกคักกันหน่อยนะครับ เพราะว่ามีฟุตบอลทีมชาติที่เตะกันทั้งในศึกยูฟ่าเนชั่นส์ลีกแล้วก็ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของหลายๆโซนนะครับ โดยเราก็ยังคงคัดกันมาเน้นๆให้เพื่อนๆได้ลุ้นกัน เจ็ด คู่เหมือนเดิม ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับแอดไลน์มาได้ครับที่ แอท เอฟ เอ็ม สามสาม ครับ เข้าฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับ เรามีแนวทางมีทัศนะมีของรางวัลมาแจกกันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับผม ไปดูกันที่คู่แรกเลยครับ เป็นเกมยูฟ่าเนชั่นส์ลีกคู่ระหว่างอิตาลีครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบลเยียม คู่นี้เตะกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับ ผลงานของสองทีมในระยะหลังนะครับห้านัดหลังสุดของอิตาลีครับ พวกเขาชนะไปสองนัด เสมอหนึ่งนัด แล้วก็แพ้สองนัดนะครับ เกมล่าสุดบุกชนะอิสราเอลสองประตูต่อหนึ่ง ส่วนเบลเยียมนะครับห้านัดหลังสุด พวกเขาก็ชนะสองนัด เสมอหนึ่งนัด แล้วก็แพ้สองนัดนะครับ เกมล่าสุดบุกพ่ายฝรั่งเศสไปศูนย์ประตูต่อสอง สถิติการเจอกันของคู่นี้เป็นอิตาลีที่ทำได้เหนือกว่านะครับ โดยเจอกันหนสุดท้ายเนี่ยก็คือย้อนไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เตะกันในเกมยูฟ่าเนชั่นส์ลีกเนี่ยครับ ปรากฏว่าอิตาลีเอาชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ความพร้อมเกมนี้ครับ อิตาลีจะมาในระบบ สามห้าสอง ครับ ศัตรูก็เป็นจอร์จิ ดอนนารุมาครับ สามแนวรับมีโจนี่ ดิลอเรนโซ อเลนโซ บาสโตนี แล้วก็ริคาโด คาลาฟิออรีครับ แดนกลางใช้เดวิเด ฟราเตซี่ ซามูเอล ริชชี่ แล้วก็ซานโด โตนาลี วิงแบ็คขวาเป็นราอูเบลาโนวา ฝั่งซ้ายก็เฟเดริโก เดมาโก คู่หน้าวางใจจากาโม รัสปาโดรีกับมาริโอ เรเตกีครับ ทางฝั่งของเบลเยียมนะครับ เกมนี้จะมาระบบ สี่สองสามหนึ่ง ศัตรูเป็นโคเอนคาสเตล แนวรับมีฟาวเฟเรสครับ ยืนเซนเตอร์แบ็กกับเซโนเดบาส แบ็กขวาก็เป็นเทมตีคาสตาน ฝั่งซ้ายก็ใช้อาร์เธอร์เตเตครับ แดนกลาง โอเรลมันการ่าครับ ยืนมิดฟิลด์คู่กับยูริเตเรมันส์ครับ แล้วก็ให้โดดี้ ลูเกบากิโอ เลโดทอสซา แล้วก็เจเรมี่โดกูครับ ทำเกมรุกอยู่ข้างหลังหน้าเป้าที่ใช้หลุยโอเปนด้านะครับ คู่นี้เขาให้อิตาลีมาแบบเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับ ได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับ ฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับ รายการนี้เตะมาแล้วสองนัด อิตาลีถือว่า ยอดเยี่ยมเลยครับ ชนะรวดเลยนะครับ แม้ว่าเป็นฝ่ายไปเยือนนะครับ เกมนี้กลับมาเล่นในบ้าน เจอกับเบลเยียมที่ก็ดูสภาพทีมไม่ค่อยสมประกอบสักเท่าไหร่ครับ ไม่มีโรเมลู ลูกากู แล้วก็เควินเดอบรอยน์นะครับ เกมนี้เชียร์ไปที่อิตาลีได้เลยครับ พวกเขาจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับผม คู่ที่สองก็ยังคงเป็นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นส์ลีกครับ เกมระหว่างอิสราเอลจะเจอกับฝรั่งเศส คู่นี้เตะกันที่สนามกลางครับ ที่ฮังการีครับ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที ผลงานของทั้งสองทีมในระยะหลังมานี้นะครับอิสราเอลนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวแล้วก็แพ้ไปถึงสี่นัดนะครับเกมล่าสุดแพ้อิตาลีไปหนึ่งประตูต่อสองส่วนฝรั่งเศสครับห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะสองนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้สองนัดนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเบลเยียมไปสองประตูต่อศูนย์ สถิติการเจอกันก็แน่นอนครับว่าฝรั่งเศสทำได้เหนือกว่าแล้วครับแต่ว่าเจอกันสุดท้ายเนี่ยต้องย้อนไปเมื่อปี สองพันห้า โน่นเลยนะครับเจอกันในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับเล่นที่บ้านของอิสราเอลปรากฏว่าเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สำหรับทีมเกมนี้ครับอิสราเอลจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ สาตูก็เป็น ยู เอฟ เกราฟีแนวรับมีอิดานนัชมีอาสครับยืนเซนเตอร์แบ็กกับลาสโรโมแบ็กสองข้างก็เป็นแฟรนโกกับทางด้านของเลนเนอร์แดนกลาง อาบูฟานี่ครับจะยืนมิดฟิลด์กับกาบี้คานิชรอฟกี้แล้วก็มี อาบาดาเปเรสโกรเคอร์ครับทำเกมลุกอยู่ข้างหลังหน้าเป้าที่ใช้ตายตาริโบนะครับผม ทางฝั่งของฝรั่งเศสครับเกมนี้ก็มาในระบบ สี่ สาม สาม สาตูก็เป็นไม้เมนยองครับแนวรับมีวิลเลียมซาลิบาครับยืนเซนเตอร์แบ็กกับอิบราฮิมาโกนาเต้แบ็กขวาเป็นชูสกุนเด้ฝั่งซ้ายก็เตโอเอเนเดส แดนกลางสามประสานครับใช้วาเรนซาเรเอเมรีออริองเชลมานีแล้วก็เอโรกามาวินกาส่วนสามแนวรุกครับไม่มี คิเลียนเอปเป้นะครับสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ครับไม่ติดทีมชุดนี้มาแล้วครับทำให้หน้าเป้าเนี่ยใช้มากุสตูรามแล้วก็ริมเส้นสองข้างเป็น อุสมันเดบาเล่กับทางด้านของแบรดดี้บาโกล่าครับ คู่นี้เขาให้ฝรั่งเศสมาแบบเหนือกว่าเยอะนะครับฝรั่งเศสเหนือกว่า สองจุดศูนย์ นะครับก็ดูตามชื่อชั้นดูตามฟอร์มครับแน่นอนว่าฝรั่งเศสยังดูเหนือกว่าแล้วครับแต่ผมมองว่าจะให้ยิงขาดเนี่ยอาจจะลำบากสักหน่อยครับฝรั่งเศสระยะหลังก็ใช่ว่าจะดีสักเท่าไหร่ครับเกมนี้ไม่มีตัวทีเด็ดอย่างเอ็มบัปเป้ด้วยแนวรุกอย่างตูรามอย่างเดเบเล่ครับ ดูจะมีปัญหาในการเล่นกับทีมชาตินะครับเกมนี้ ผมชอบอิสราเอลนะพวกเขาอาจจะแพ้ครับแต่ไม่น่าจะแพ้ขาดครับเชียร์ไปที่อิสราเอลนะครับผมสำหรับคู่ที่สามก็ยังคงเป็นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นส์ลีกเหมือนเดิมนะครับไปดูกันที่เกมระหว่างอังกฤษครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของกรีซคู่นี้เตะกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับผลงานของทั้งสองทีมนะครับห้านัดหลังสุดของอังกฤษครับพวกเขาชนะไปสามนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะฟินแลนด์ไปสองประตูต่อศูนย์ ส่วนกรีซนะครับห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะไปสามนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดนะครับเกมล่าสุดบุกชนะไอร์แลนด์สองประตูต่อศูนย์ สถิติการเจอกันของคู่นี้ต้องบอกว่าอังกฤษนี่ข่มมิดเลยนะครับไม่เคยแพ้เลยนะครับแต่ว่าเจอกันผลสุดท้ายเนี่ยต้องย้อนไปเมื่อปี สองพันหก โน่นเลยนะครับเจอกันในเกมอุ่นเครื่องครับปรากฏว่าอังกฤษเปิดบ้านถล่มเอาชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับผม เกมนี้อังกฤษจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ สาตูก็เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับแนวรับใช้มาร์เกฮีครับยืนเซนเตอร์แบ็กกับเลวี่โควิลแบ็กขวาก็เป็นเทรนอเล็กซานเดอร์อาร์โนฝั่งซ้ายก็ใช้รีโก้รูวิสครับแดนกลางเดแคนไรส์ครับจะยืนมิดฟิลด์คู่กับจูดเบลลิงแฮมแนวรุกก็มีบุกโยซาก้าโคพาเมอร์แจ็คกิริชครับทำเกมอยู่ข้างหลังหน้าเป้าที่เลือกใช้โอลิวัตกินครับหลังจากแฮร์รี่เคนไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับผม ทั้งฝั่งของกรีซครับพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง สาตูก็เป็นโอดิซี่วลาโคดิมอสแนวรับมีดินอสมาโฟปานานอฟยืนเซนเตอร์แบ็กกับดินอสคูเรราคิสแบ็กสองข้างก็ใช้โรต้ากับซิมิกัสด้านกลาง มาโนลิสซิโอปิสครับจะยืนมิดฟิลด์คู่กับดริมิทิสคูเบไรสแล้วก็ให้มาซูราส บากาเซตัสแล้วก็โซลิสครับทำเกมรุกถึงหลังวาเจลิสพาปริดิสที่เป็นหน้าเป้านะครับ คู่นี้ก็แน่นอนว่าอังกฤษมาแบบเหนือกว่าครับเขาให้อังกฤษเหนือกว่า หนึ่งจุดห้า นะครับผม ก็ดูตามชื่อชั้นได้เปรียบที่เล่นบ้านด้วยดูตามฟอร์ม ผมก็ยังชอบไปที่อังกฤษนะครับก็กรีซผลงานระยะหลังอาจจะดีครับแต่ว่าเจออังกฤษนี่พวกเขาดูจะ สู้ไม่ได้นะครับแล้วก็อังกฤษชั่วโมงนี้ผมมองว่ายังมีดีกว่าครับทีเด็ดในแนวรุกนี่ถือว่าหลากหลายครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วย เชียร์ไปที่อังกฤษครับพวกเขาจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้แล้วก็จะยิงขาดด้วยนะครับผมส่วนคู่ที่สี่ก็ยังคงเป็นยูฟ่าเนชั่นส์ลีกครับมีเกมระหว่างออสเตรียจะเปิดบ้านการเยือนของคาซัคสถานครับคู่นี้เตะกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ ผลงานของทั้งสองทีมนะครับห้านัดสุดของออสเตรียครับพวกเขาชนะสองนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้สองนัดนะครับเกมล่าสุดบุกพ่ายนอร์เวย์ไปหนึ่งประตูต่อสองส่วนคาซัคสถานครับห้าหลังสุดนี้ไม่ดีเอาซะเลยนะครับไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปถึงสี่นัดนะครับเกมล่าสุดบุกพ่ายสโลเวเนียไปศูนย์ประตูต่อสาม สถิติการเจอกันของคู่นี้เป็นออสเตรียที่ข่มเลยครับพวกเขาไม่เคยแพ้เลยนะครับเจอกันหนสุดท้ายเนี่ย ย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับเจอกันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับ เล่นที่บ้านของออสเตรียปรากฏว่าออสเตรียถล่มไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับผม สภาพทีมเกมนี้ ทางฝั่งของออสเตรียครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม สาตูก็ใช้พาทริกเพนส์ครับแนวรับมีเลโปสควาทริลครับยืนเซนเตอร์แบ็กกับฟิลิปแลนฮาร์ดแบ็กสองข้างก็ใช้เซฟานพอชกับพลัสครับ ด้านกลางสามประสานครับ เป็นนิโคลัสเวลาดคอลลาดราเมอร์แล้วก็มาเซลซาบิเซอร์ครับส่วนแนวรุกมาโกอันดริชยืนเป็นหน้าเป้าครับริมเส้นสองข้างก็ใช้โรมาโนชมิดกับทางด้านของคริสซอฟบาลกันเตอร์ครับ ทางฝั่งของคาซัคสถานครับเกมนี้จะมาระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับเน้นรับเต็มที่นะครับ สาตูเป็นอิกอร์ชาฟกี้ครับ แผงหลังห้ารายครับอัดไปเลยครับไล่เรียงจากขวาไปซ้ายเป็นบายสตรอฟมารอสกินอาลิฟคาซิมแล้วก็โวโรกอฟสกี้ครับแดนกลางครับ สี่รายนะครับเป็นโอลาซอฟตากีเบอร์เกน ซานิตินอฟแล้วก็ชาโมโรดอฟครับแล้วก็ทิ้งอาบัตอายิมเบตอฟเป็นหน้าเป้าตัวเดียวนะครับผม คู่นี้เขาให้ออสเตรียมาแบบเหนือกว่า สองจุดศูนย์ นะครับอาจจะสูงไปสักหน่อยนะครับแต่ผมมองว่าออสเตรียก็ยังเหนือกว่านะครับ รายการนี้สองนัดพวกเขายังไม่ชนะใครเลยก็จริงครับแต่ว่าเป็นเกมไปเยือนครับเกมนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านเจอกับคู่แข่งที่ต้องบอกว่า อ่อนด้อยกว่าชัดเจนครับสำหรับคาซัคสถานเชียร์ไปที่ออสเตรียได้ครับพวกเขาจะชนะแล้วก็จะยิงขาดด้วยนะครับผม คู่ที่ห้าเราไปดูฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้กันบ้างนะครับมีเกมระหว่างโบลิเวียจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโคลอมเบียคู่นี้เตะกันตอนตีสามนะครับ ผลงานของทั้งสองทีม ห้านัดสุดของโบลิเวียครับพวกเขาชนะสองนัดแล้วก็แพ้สามนัดนะครับเกมล่าสุดบุกชนะชิลีสองประตูต่อหนึ่ง ส่วนโคลอมเบียครับ ห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะสามนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะอาร์เจนตินาไปสองประตูต่อหนึ่งสถิติการเจอกันของคู่นี้เป็นโคลอมเบียที่เหนือกว่าเยอะเลยนะครับโดยเจอกันหัวรัสเซียเนี่ยก็เพิ่งเตะกันไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับซึ่งโคลอมเบียก็ชนะไปสามประตูต่อศูนย์ ความพร้อมเกมนี้ครับทางฝั่งของโบลิเวียจะมาในระบบ สี่ สาม สาม สาตูก็เป็นเกโมวิสคาร่าแนวรับใช้หลุยส์ฮาวกินครับยืนเซนเตอร์แบ็กกับมาเซโลซัวเรสแบ็กสองข้างก็เป็นเมดิน่ากับซาเกรโด แดนกลางครับเป็นการสั่งงานกันระหว่างรับสันเมดิอุสเอวินวากาแล้วก็กาเบรียลวิลามิลครับส่วนแนวรุกใช้ คาเมโลอาการานัสครับยืนเป็นหน้าเป้าริมเส้นสองข้างก็เป็นมิเกริโตกับเฟร์นันเดสครับทั้งฝั่งของโคลอมเบียก็จะมาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนกันนะครับสาตูเป็นคาเมโลวากาสแนวรับมีเจอรี่มิน่าจับคู่เซนเตอร์แบ็กกับจอลูคูมี่ครับแบ็กสองข้างก็เป็นซาติโกอาเรสกับโมจิก้า แดนกลางเป็นการประสานงานกันระหว่างริออสเลอมาแล้วก็จอห์นอาริอัสครับส่วนสามแนวรุกใช้ฮาเมสโรดิเกส จอห์นดูราแล้วก็หลุยส์ดิอาสครับผม คู่นี้เขาเปิดออกมาให้เสมอกันนะครับก็มองว่าเป็นเกมที่สูสีนะครับชื่อชั้นโคลอมเบียอาจจะดูดีกว่านะครับแต่ว่าเกมนี้ไปเยือนไม่ง่ายนะครับโบลิเวียเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีอยู่แล้วครับเตะในพื้นที่ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเยอะนะครับหลายต่อหลายทีมมาเยือนโบลิเวียนี่เสร็จกันแทบทุกรายครับเกมนี้ ผมยังเชียร์ไปที่โบลิเวียดีกว่าครับได้เล่นในบ้านนะอย่างที่บอกครับพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งแล้วครับเชื่อว่าจะไม่แพ้แล้วก็ลุ้นชนะได้ด้วยครับชี้ไปที่โบลิเวียครับ สำหรับคู่ที่หกก็ยังคงเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับคราวนี้เป็นเกมระหว่างเอกวาดอร์ครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปารากวัยคู่นี้เตะกันตอนตีสี่นะครับ ผลงานของทั้งสองทีม ห้าหลังสุดของเอกวาดอร์ครับพวกเขาชนะสองนัดเสมอสองนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเปรูไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนปารากวัยห้าหลังสุดพวกเขาชนะหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้สามนัดนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะบราซิลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ สถิติการเจอกันของคู่นี้ถือว่าสูสีเลยทีเดียวนะครับโดยเจอกันสุดท้ายเนี่ยก็คือเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับเป็นเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก แต่ที่บ้านของปารากวัยครับปารากฏว่าปารากวัยชนะไปสามประตูต่อหนึ่ง คู่นี้นี่ต้องบอกว่า ส่วนใหญ่จะบ้านใครบ้านมันนะครับผม สภาพทีมเกมนี้ทางฝั่งของเอกวาดอร์ครับจะมาในระบบ สาม สี่ สาม สาตูก็เป็นเอนันการเรนเดส สามแนวรับมีตอเรสปาโชแล้วก็ฮินคาปีครับแดนกลางอารันฟรังโกครับจะยืนมิดฟิลด์คู่กับมอยเซสเกเซโดวิงแบ็กสองข้างก็ใช้เปเซโดกับทางด้านของเอสตูเปนันส่วนสามแนวรุก เอ็ดแนวาเลนเซียครับยืนเป็นหน้าเป้าริมเส้นสองข้างก็เป็นจอห์นมาคาโดกับทางด้านของเคนรีปาเอสครับ ทั้งฝั่งของปารากวัยนะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซาตูก็ใช้โรเบโต เฟร์นันเดส แนวรับมีฟาเบียน บาบูเอนาครับยืนเซนเตอร์แบ็กกับโอมาอัลเดเรเต้แบ็กสองข้างก็ใช้กาซาเลสกับอารอนโซ ด้านกลาง มาริอัส วิซาลันสีครับจะยืนมิดฟิลด์คู่กับดาเมียนโบบันดิล่าแล้วก็มีโกเมสเอนซิโซอามิรอนทำเกมลุกถึงหลังหน้าเป้าที่ใช้อิซิโดปิต้านะครับผม คู่นี้เขาให้เอกวาดอร์มาแบบเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ผมก็ยังชอบไปที่เอกวาดอร์นะ ฟอร์มระยะหลังก็ถือว่าดีขึ้นแล้วครับนัดล่าสุดปารากวัยอาจจะพลิกล็อกเอาชนะบราซิลมาได้ครับแต่ว่าเกมนี้ไปเยือนครับปารากวัยเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับตรงข้ามกับเอกวาดอร์ครับที่เล่นในบ้านได้ถือว่าแข็งแกร่งครับที่การจัดการก็อย่างที่บอกแล้วครับส่วนใหญ่คู่นี้จะบ้านใครบ้านมันนะดังนั้นเกมนี้ชี้ไปที่เอกวาดอร์ครับพวกเขาจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับผมมาถึงคู่ที่เจ็ดคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเราก็ยังคงอยู่กันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ครับไปดูกันที่เกมระหว่างเวเนซุเอลา จะเปิดบ้านรับการเยือนของอาร์เจนตินาครับคู่นี้เตะกันตอนตีสี่นะครับ ผลงานของทั้งสองทีมนะครับห้านัดสุดของเวเนซุเอลาครับพวกเขาชนะสองนัดเสมอสองนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับอุรุกวัยไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนอาร์เจนตินานะครับห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะสามนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดนะครับเกมล่าสุดบุกพ่ายโคลอมเบียหนึ่งประตูต่อสอง สถิติการการของคู่นี้อาร์เจนตินานี่ข่มมิดเลยทีเดียวนะครับโดยเจอกันหัวล่าสุดเนี่ยก็ย้อนไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับเป็นเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยแหละครับเล่นที่บ้านของอาร์เจนตินาปรากฏว่าอาร์เจนตินาถล่มเอาชนะไปสามประตูต่อศูนย์ สภาพทีมเกมนี้ทางฝั่งของเวเนซุเอลาครับจะมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง สาตูก็เป็นราฟาเอลโรโมครับแนวรับมียอร์ดานออโซริโอครับยืนเซนแบ็กกับนาวิเอนเฟราไลซี่แบ็กสองข้างก็ใช้อารัมบูดูกับทางด้านของนาบาโรแดนกลางอัดแน่นไปห้ารายเลยครับรายเรียงจากขวาไปซ้ายครับเป็นเบโล กาเซเรส มาติเนส เซโกเวีย แล้วก็โซเตโรครับ แล้วก็ทิ้งซาลมอนลอนดอนครับ ยืนเป็นหน้าเป้าตัวเดียว ทางฝั่งของอาร์เจนตินานะครับ เกมนี้พวกเขาก็จะไม่มีเอมโร มาติเนสผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ติดโทษแบนครับ ทำให้ต้องใช้มือสองอย่าง เจโรนิโม ลูลี่ครับ ส่วนที่เหลือครับจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง แนวรับก็มีนิโคลัส โอตาเมนดี้จับคู่เซนเตอร์แบ็กกับคริสเตียนโรเมโร แบ็กขวาเป็นนาฮูเอนโมริน่า ฝั่งซ้ายใช้นิโคลัส ตายาฟิโกครับ แดนกลาง เอนโซ ฟาร์นันเดสครับจะยืนมิดฟิลด์คู่กับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ริมเส้นสองข้างก็เป็นโดเรโก เดปอลกับฮูเดน อัลวาเรสครับ คู่หน้าข่าวดีคือลิโอเนล เมสซี่ครับฟิตสมบูรณ์กลับมาแล้วนะครับ ถูกเรียกตัวกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ เกมนี้เขาจะได้จับคู่ล่าตะข่ายกับเลาโตโร มาติเนสนะครับผม คู่นี้เขาให้อาร์เจนตินามาแบบเหนือกว่า หนึ่งจุดศูนย์ แล้วครับ ตามฟอร์มตามชื่อชั้นแล้วครับ ซึ่งอาร์เจนตินาก็เหนือกว่าจริงครับ แม้ว่าจะเป็นฝ่ายไปเยือนครับ แต่ว่าดูฟอร์มดูตัวผู้เล่นคุณภาพนักเตะยังเหนือกว่าเยอะครับสถิติการเจอกันที่ผ่านมาก็ถือว่าคมเลยครับ เกมนี้เชียร์ไปที่อาร์เจนตินาครับ พวกเขาจะบุกชนะแล้วก็จะยิงขาดด้วยนะครับผม วันนี้ก็ครบถ้วนทุกประการครับสำหรับ เจ็ด คู่ที่เราคัดกันมานะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยแล้วกันครับสำหรับทีเด็ดเจ็ดคู่นะครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ